สวัสดีครับครูพละ พาติวครับวันนี้ครับพาคุณครูทุกท่านครับมาดูครับประเภทและประโยชน์ของสื่อการเรียนการสอนนะครับเราจะมาดูกันว่าเรื่องสื่อการเรียนการสอนเนี่ยนะครับมันมีประเด็นไหนบ้างที่มันจะออกข้อสอบนะครับและมันก็ออกข้อสอบทุกปีด้วยนะเพราะมันเป็นประเด็นหลักที่เราเป็นคุณครูเราจะต้องนำไปใช้ไงนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับสื่อการเรียนการสอนหมายถึงอะไรเรามาดูความหมายนะครับสื่อการเรียนการสอนหมายถึง ตัวกลางหรือช่องทางในการถ่ายทอดองค์ความรู้ทักษะครับประสบการณ์จากแหล่งความรู้ไปสู่ผู้เรียนและทำให้เกิดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพนี่คือความหมายนะครับความหมายของอะไรนะครับ ของสื่อการเรียนการสอนนั่นเองนะครับของสื่อการเรียนการสอนนี่คือความหมายมันนะครับเราไปดูนะครับ ประเภทของสื่อการเรียนการสอนครับ ประเภทของสื่อการเรียนการสอนคืออะไรครับสื่อการเรียนการสอนเนี่ยแบ่งตามคุณลักษณะได้4ประเภทนะครับประกอบไปด้วย1เนี่ยก็คือสื่อประเภทวัสดุนะครับ2สื่อประเภทอุปกรณ์3สื่อประเภทเทคนิคหรือวิธีการและ4ครับสื่อประเภทคอมพิวเตอร์นะครับเรามาดูสื่อประเภทวัสดุก่อนได้แก่อะไรครับได้แก่สไลด์แผ่นใสเอกสารตำราสารเคมีสิ่งพิมพ์ต่างๆคู่มือการฝึกปฏิบัตินะครับนี่ก็คือสื่อประเภทวัสดุต่อไปเป็นสื่อประเภทอุปกรณ์นะครับได้ก็คืออะไรครับเกี่ยวกับของจริงครับหุ่นจำลองเครื่องเล่นเทปเสียงเครื่องเล่นวีดิทัศน์นะครับเครื่องฉายแผ่นใสอุปกรณ์และเครื่องมือในห้องปฏิบัติการนะครับตกรอเรือไปตัวหนึ่ง นะครับ ต่อไปครับ สื่อประเภทเทคนิคหรือวิธีการครับได้แก่การสาธิตการอภิปรายกลุ่มการฝึกปฏิบัติการฝึกงานการจัดนิทรรศการสถานการณ์จำลองนะครับสื่อประเภทคอมพิวเตอร์ได้แก่คอมพิวเตอร์ช่วยสอนครับ CAI การนำเสนอด้วยคอมพิวเตอร์ครับการใช้อินเทอร์เน็ตแล้วก็อินเทอร์เน็ตเพื่อการสื่อสารนั่นเองนะครับตรงนี้เป็นประเด็นในการออกข้อสอบตรงไหนนะครับเขาก็จะถามว่า อย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะแผ่นใสจัดเป็นสื่อการเรียนการสอนประเภทใดอย่างเงี้ยคุณก็ตอบไปว่าประเภทวัสดุอย่างเงี้ยนะครับคุณจำลองเป็นสื่อประเภทใดก็ตอบไปว่าเป็นสื่ออุปกรณ์นะครับนี่ก็คือเกี่ยวกับประเด็นในการออกข้อสอบนะครับเกี่ยวกับสื่อนะต่อไปเราไปดูเรื่องต่อไปนะครับ สื่อการเรียนการสอนจำแนกตามประสบการณ์ครับ จำแนกตามประสบการณ์คืออะไรครับประสบการณ์ตรงและมีความมุ่งหมายครับ1ครับเรามาดูกันนะครับคืออะไรครับประสบการณ์เนี่ยเกิด ประสบการณ์ขั้นนี้นะเป็นรากฐานสำคัญของการศึกษาทั้งปวงครับเป็น ประสบการณ์ที่ผู้เรียนเนี่ยได้รับมาจากความเป็นจริงและด้วยตนเองโดยตรงผู้รับประสบการณ์นี้จะได้เห็นได้จับได้ทำได้รู้สึกและได้ดมกลิ่นจากของจริงดังนั้นสื่อการเรียนการสอนที่ ให้ประสบการณ์เรียนรู้เนี่ยในขั้นนี้ก็คือของจริงหรือความเป็นจริงในชีวิตของคนเรานั่นเองนะครับนี่คือสื่อประสบการณ์ตรงนะครับให้นี่เป็นไม้ม้วนนะครับ มันอยู่ดีมันเป็นสลายมันอะไรได้ยังไง นะครับต่อไปครับ2ครับ2นะครับ ประสบการณ์จำลองประสบการณ์จำลองหมายถึงอะไรครับเป็นที่ยอมรับกันว่าศาสตร์ต่างๆในโลกเนี่ยนะมีมากเกินกว่าที่จะได้เรียนรู้แบบทั้งหมดอะนะครับสิ้นไปจากประสบการณ์ตรงในชีวิตเพราะว่าบางกรณีเนี่ยอยู่ในอดีตครับแล้วก็ซับซ้อนเร้นลับหรือเป็นอันตรายอะนะไม่สะดวกต่อการเรียนรู้จากประสบการณ์จริงจึงได้มีการจำลองสิ่งต่างๆเหล่านั้นมาเพื่อการศึกษาของจำลองบางอย่างอาจจะ เรียนได้ง่ายกว่าและสะดวกกว่าอย่างเช่นผมยกตัวอย่างให้ง่ายๆอย่างเงี้ยให้ไปต่อสู้กันยิงปืนอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันโอ้โหมันอันตรายใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็สร้างสถานการณ์จำลองขึ้นมาก็ได้นะครับต่อไปครับ ประสบการณ์นาฏการครับประสบการณ์นาฏการหมายถึงอะไรครับหมายถึงประสบการณ์ต่างๆของคนเรานั้นเนี่ย มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราเนี่ยไม่สามารถประสบได้ด้วยตนเองเช่นเหตุการณ์ในอดีตเรื่องราวในวรรณคดีการเรียนในเรื่องที่มีปัญหาเกี่ยวกับสถานที่หรือเรื่องธรรมชาติที่เป็นนามธรรมการแสดงละครจะช่วยไปให้เราเนี่ยได้เข้าไปใกล้ความเป็นจริงมากที่สุดเช่นฉากเครื่องแต่งตัวเครื่องมือแล้วก็หุ่นต่างๆนะครับต่อไปครับ4ครับก็คือการสาธิตนั่นเองนะครับหมายถึงอะไร การอธิบายถึงข้อเท็จจริงหรือแบ่งความคิดครับหรือกระบวนการต่างๆเนี่ยให้ผู้ฟังและ เห็นไปด้วยเช่นครูวิทยาศาสตร์เตรียมก๊าซออกซิเจนให้นักเรียนดูก็เป็นการสาธิตหรือการศึกษานอกสถานที่เราถือเป็นสื่อการสอนอย่างหนึ่งครับซึ่งในการสาธิตนี้เนี่ยอาจเอาสิ่งของที่ใช้ประกอบหลายอย่างเนี่ยนับตั้งแต่ของจริงไปจนถึงตัวหนังสือหรือคำพูดเข้าไว้ด้วยครับแต่เราเนี่ยไม่เพ่งเล็งถึงสิ่งเหล่านี้ครับเราจะให้ความสำคัญกับกระบวนการทั้งหมดที่ผู้เรียนเนี่ยจะต้องเฝ้าสังเกตอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับเวลาเรียนใช่ไหมเช่นสาธิตอาจจะสอนตะกร้ออย่างเงี้ยคุณก็สามารถที่จะสาธิตแล้วก็พูดไปด้วยว่าการยกข้างเท้าด้านในการแปตะกร้อยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับต่อไปครับ5ครับ5คือ การศึกษานอกสถานที่ครับการศึกษานอกสถานที่ก็คือการพานักเรียนไปศึกษานอกสถานที่เป็นการสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตเพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนจากแหล่งข้อมูลครับแหล่งความรู้ที่มีอยู่จริงภายนอกห้องเรียนดังนั้นเนี่ยการศึกษานอกสถานที่เนี่ยจึงเป็นวิธีการหนึ่งครับที่เป็นสื่อกลางให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนจากของจริงนั่นเองนะครับ ต่อไปครับ6ครับนิทรรศการนิทรรศการหมายถึงอะไรครับหมายถึงนิทรรศการมีความหมายที่กว้างขวางมากเลยเพราะหมายถึงการจัดแสดงสิ่งต่างๆเพื่อให้ความรู้แก่ผู้ชมดังนั้นนิทรรศการจึงเป็นการรวมสื่อต่างๆครับมากมายหลายชนิดการจัดนิทรรศการเนี่ยให้ผู้เรียนมามีส่วนร่วมในการจัดจะส่งเสริมให้ผู้เรียนเนี่ยได้มีโอกาสคิดสร้างสรรค์มีส่วนร่วมและได้รับข้อมูลย้อนกลับ ด้วยตัวเขาเองนะครับนี่ก็คือนิทรรศการนี่เป็นสื่อการสอนนะครับต่อไปครับ7ครับโทรทัศน์และภาพยนตร์โทรทัศน์และภาพยนตร์หมายถึงอะไร หมายถึงโทรทัศน์เนี่ยเป็นสื่อการสอนที่มีบทบาทใช่ไหมในปัจจุบันเนี่ยเพราะว่าได้เห็นทั้งภาพและได้ยินเสียงไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกอินเทอร์เน็ตนี่ก็เกี่ยวนะ YouTube เนี่ยเห็นไหมเป็นสื่อการสอนที่ มีภาพเกี่ยวกับพวกภาพยนตร์หรือเป็นวิดีโอเนี่ยก็คือเป็นแบบ เด็กนักเรียนเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปรับชมได้ตลอดเลยนะใช่ไหมครับนี่ก็คือเป็นสื่อที่เกี่ยวกับ สามารถถ่ายทอดเนื้อหาประสบการณ์ต่างๆได้อย่างกว้างขวางมากแล้วก็เป็นสื่อที่จำลองเหตุการณ์ได้ให้ผู้ชมเนี่ยได้ฟังแบบ เหมือนความจริงมากเลยเกี่ยวกับโทรทัศน์และภาพยนตร์นะครับต่อไปครับ8 ภาพนิ่งและการบันทึกเสียงและวิทยุครับ หมายถึงอะไรครับหมายถึงภาพถ่ายภาพวาดซึ่งมีทั้งภาพทึบแสงและโปร่งแสงภาพทึบแสงก็คือรูปถ่ายภาพวาดหรือภาพสิ่งพิมพ์ต่างๆส่วนมากเนี่ยภาพนิ่งโปร่งใสเนี่ยหมายถึงสไลด์ฟิล์มใช่ไหมแล้วก็ภาพโปร่งใสที่ใช้กับเครื่องฉายอ่ะวัสดุโปร่งใสเช่นเราเอาภาพนิ่งมาให้นักเรียนดูก็เป็นสื่อการสอนใช่ไหมนะครับอ่ะต่อไป ทัศนสัญลักษณ์นะครับหมายถึงสื่อการสอนประเภทนี้เนี่ยมีมากมายหลายชนิดเช่นอะไรครับแผนภูมิแผนภาพแผนที่แผนผังภาพโฆษณาแล้วก็พวกการ์ตูนเป็นต้นนะครับวจนะสัญลักษณ์นะครับก็คือหมายถึงอะไรครับเป็นขั้นที่เป็นนามธรรมมากที่สุดซึ่งได้แก่ตัวหนังสือหรืออักษรสัญลักษณ์ทางคำพูดแล้วก็ที่เป็นเสียงพูดนั่นเองนะครับ ต่อไป เมื่อกี้เป็นประเด็นในการออกข้อสอบไปแล้วตรงนี้ก็มีประเด็นในการออกข้อสอบอีกนะครับคลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับแต่ว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยแนะนำให้ทุกคนเนี่ยติวนะครับติวเพราะว่าใกล้สอบแล้วนะครับทัศนวัสดุครับเช่นอะไรครับกระดานดำแผนภูมิรูปภาพ ฟิล์ม strip นะครับแล้วก็สไลด์นะครับคุณต้องจำให้ได้ว่าทัศนวัสดุเนี่ยมันเป็นอะไรเช่นกระดานดำคืออะไรคุณก็ตอบไปว่าเป็นทัศนวัสดุนะครับต่อไปส่วนวัสดุครับเครื่องบันทึกเสียงเครื่องรับวิทยุห้องปฏิบัติการทางภาษาแล้วก็ระบบขยายเสียง ข้อสอบถามว่าระบบขยายเสียงจัดเป็นสื่อการเรียนการสอนจำแนกตามคุณสมบัติประเภทใดตอบไปเลยส่วนวัสดุ นะครับต่อไปส่วนทัศนวัสดุใช่ไหมเช่นภาพยนตร์โทรทัศน์เห็นไหม เครื่องมือหรืออุปกรณ์ครับเช่นเครื่องฉายภาพยนตร์เครื่องฉายฟิล์มเครื่องฉายสไลด์ แล้วก็กิจกรรมต่างๆก็คือนิทรรศการการสาธิตแล้วก็ทัศนศึกษานะครับต่อไปครับสื่อการเรียนการสอนจำแนกตามรูปแบบครับประกอบไปด้วย1เลยคือ สื่อสิ่งตีพิมพ์วัสดุกราฟิกวัสดุฉายและเครื่องฉายแล้วก็วัสดุถ่ายทอดเสียงสื่อติ่งพิมพ์ สื่อติ่งพิมพ์ไม่ใช่นะครับสิ่งตีพิมพ์ นะครับก็คือหนังสือแบบเรียนเอกสารการสอนนะครับแล้วก็วัสดุกราฟิกคืออะไรครับแผนภูมิแผนสถิติแผนภาพนะครับวัสดุฉายและเครื่องฉายเช่นภาพยนตร์สไลด์นะครับแล้วก็ วัสดุถ่ายทอดเสียงเช่นอะไรวิทยุเครื่องบันทึกเสียงนั่นเองนะครับต่อไปครับคุณค่าและประโยชน์ของสื่อการเรียนการสอนครับ ช่วยให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพครับได้แก่อะไรครับ1คือ เรียนรู้ได้ดีขึ้นจากประสบการณ์ที่มีความหมายในรูปแบบต่างๆ2ครับ เรียนรู้ได้อย่างถูกต้องและหลากหลาย3ครับเรียนรู้ได้ง่ายและเข้าใจได้ชัดเจนมากขึ้นครับและ4ครับเรียนรู้ได้มากขึ้นประหยัดเวลานี่คือคุณค่าและประโยชน์ของสื่อการเรียนการสอนนะครับต่อไปมาดูนวัตกรรมการศึกษา นวัตกรรมการศึกษาหมายถึงอะไร หมายถึงอะไร นะครับ เริ่มเลย หมายถึงนวัตกรรมที่จะช่วยให้การศึกษาเนี่ยนะแล้วก็การเรียนการสอนเนี่ยมีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นผู้เรียนสามารถเกิดการเรียนรู้อย่างรวดเร็วมีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลสูงกว่าเดิม เกิดแรงจูงใจในการเรียนด้วยนวัตกรรมการศึกษาและประหยัดเวลาในการเรียนได้ดีนี่ก็คือความหมายของนวัตกรรมการศึกษานะครับต่อไปครับนวัตกรรมการเรียนการสอนหมายถึงอะไรครับ เป็นการใช้วิธีระบบในการปรับปรุงและคิดค้นพัฒนาวิธีสอนแบบใหม่ๆ ที่สามารถตอบสนองการเรียนรายบุคคล การสอนแบบผู้เรียนเป็นศูนย์กลางการเรียนแบบมีส่วนร่วมการเรียนรู้แบบแก้ปัญหาการพัฒนาวิธีสอนจำเป็นต้องอาศัยวิธีการและเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาจัดการและสนับสนุนการเรียนการสอนนี่ก็คือนวัตกรรมการเรียนการสอนครับต่อไป นวัตกรรมสื่อการสอนครับนวัตกรรมสื่อการสอนหมายถึงอะไรครับหมายถึง ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เครือข่ายเทคโนโลยีโทรทัศน์คมนาคมไม่ใช่โทรทัศน์พูดผิดนะครับทำให้มีเทคโนโลยีเนี่ยใหม่เหล่านี้เนี่ยมาใช้ในการผลิตสื่อการเรียนการสอนแบบใหม่ครับเกิดขึ้นจำนวนมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งการเรียนด้วยตนเองการเรียนเป็นกลุ่มและการเรียนแบบมวลชนตลอดจนสื่อที่ใช้เนี่ยเพื่อสนับสนุนการฝึกอบรมเนี่ยผ่านเครือข่ายคอมพิวเตอร์เนี่ยอย่างเช่นที่คุณกำลังติวอยู่เนี่ยใช่ไหมก็ผ่านระบบคอมพิวเตอร์เหมือนกันใช่ไหมครับต่อไปครับนวัตกรรมครับนวัตกรรมมีอะไรบ้างนวัตกรรมหนึ่งเลยคือประกอบไปด้วยนี่เลยนะครับ1คอมพิวเตอร์ช่วยสอนครับ CAI 2ครับมัลติมีเดียครับ3การประชุมทางไกล4บทเรียนสำเร็จรูป5เครื่องช่วยสอน6วิทยุและโทรทัศน์ช่วยสอนครับและ7ชุดการสอนนะครับนี่ก็คือเป็นนวัตกรรมนะครับต่อไปไปดูเทคโนโลยีทางการศึกษาบ้างเทคโนโลยีทางการศึกษาหมายถึงอะไรครับ เป็นศาสตร์ที่ประยุกต์เอาวิชาการต่างๆเนี่ยมาจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถเรียนรู้ตามวัตถุประสงค์ได้อย่างมีประสิทธิผล ซึ่งเกิดจากการออกแบบการสอนครับโดยคำนึงถึงคุณลักษณะของผู้เรียน ความเหมาะสมของสื่อที่สอดคล้องกับลักษณะเนื้อหา และความสนใจของผู้เรียนนั่นเอง นี่ก็คือเทคโนโลยีการศึกษานะครับ แล้วก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับครูพละ พาติวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ
ครับวันนี้ครับก็จะมารีวิวนะครับแนะนำนะครับหนังสือวิชาเอกพละศึกษานะครับที่ใช้สอบครูผู้ช่วยทุกสังกัดเลย ไม่ว่าจะเป็นครูผู้ช่วยสบทครูผู้ช่วยอปทครูผู้ช่วยกทม คือสามารถใช้การสอบเนี่ยสามารถใช้เล่มนี้ได้เลยนะครับสำหรับวิชาเอกพละศึกษานะครับครอบคลุมทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ นี่คือสารบัญที่เรามีนะครับก็คือมีครบทุกอย่างครับก็คือจบในเล่มเดียวเลยครับคือไม่ต้องไปหาหลายๆเล่มแล้วก็คือจบในเล่มเดียวนะครับมีทั้งแนวข้อสอบจริงนะครับมีข้อสอบทั้งหมดเนี่ย10 ชุดนะครับแล้วก็สรุปกีฬาเนี่ยมากกว่า 20 ชนิด พวกปรัชญาหลักสูตรนะครับนันทนาการวิทยาศาสตร์การกีฬาทุกๆอย่างนะครับเกี่ยวกับพละศึกษาแล้วก็มีเนื้อหาของวิชาสุขศึกษาด้วยนะครับถ้าท่านใดสนใจนะก็ทักมาติดต่อสอบถามสั่งซื้อได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดด้านในให้ดูนะครับ ดูนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยนะฮะก็ครบเลยนะครับทุกๆอย่างนะครับพร้อมมากนะครับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นมีหมดครับอันนี้ก็คือแนวข้อสอบนะครับ แนวข้อสอบก็มีนะนี่เห็นไหมครับ เยอะเลยครับถ้าท่านใดสนใจนะนี่นะครับราคา420 บาทนะครับสำหรับ เตรียมสอบวิชาเอกพละศึกษานะครับนี่คือหนังสือที่ครูพละนะครับต้องมีอ่านแน่นอนนะครับเพราะว่า จากที่ผลงานที่ครูหลายๆท่านได้สอบไปแล้วเนี่ยนะครับก็ประสบความสำเร็จนะครับก็ออกซะส่วนใหญ่นะครับก็มีการรวบรวมแนวข้อสอบจริงที่เคยออกด้วยนะครับแล้วก็มีการแต่งโจทย์ข้อสอบเองด้วยนะครับสำหรับท่านใดสนใจก็ทักมาติดต่อสอบถามได้ที่เพจเตรียมสอบครูผู้ช่วยพละศึกษานะครับและก็ Facebook ครูพละนะครับรวมถึงถ้าท่านใดสนใจติวนะครับลักษณะเกี่ยวกับสรุปนะครับก็ดูได้ที่ช่อง YouTube ครูพละ พาติวนะครับท่านใดสนใจสั่งซื้อได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้สวัสดีนะครับ